ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าครับ เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นไปที่เอ่อ ภูลมโล ครับ ไปดูดอกพญาเสือโคร่งกันว่ายัง จะเหลือให้ชมเยอะหรือเปล่าครับ ในช่วง ปลายปลาย ของเอ่อการออกดอกของ เอ่อดอกพญาเสือโคร่งครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา เข้าคิวต่อคิวขึ้นรถ เดี๋ยวจะไปสอบถามเจ้าหน้าที่กันครับ เราเข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่ครับ เอ่อ มาคนเดียวครับ จอยได้ไหม
ค่าบริการของเราอยู่ที่หนึ่งพันบาทค่ะ ต่อรถหนึ่งคัน
หนึ่งพันบาทต่อรถหนึ่งคันใช่ไหมครับ
ค่ะ คันหนึ่งขึ้นไม่เกินสิบคนค่ะ คุณพี่จะเหมาแล้วคุณพี่เออคุณพี่จะแชร์คะ
อ๋อ แชร์ครับ
แชร์นั่งรอสักครู่นะคะ
ถ้ามา อ๋อ ถ้ามาคนเดียวเนี่ย เราต้องรอ
รอแชร์ค่ะ แต่ถ้าพี่จะเหมาส่วนตัวก็เหมาได้ค่ะ
ให้สอบถามเองหรือว่าให้เจ้าหน้าที่เรียกครับ ถ้ารอแชร์
คือพี่นั่งตรงนั้นถ้าเขามาอีกห้าหกคนใช่ไหมพี่ก็ถามว่าแชร์กันไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จับกลุ่มเสร็จมาชำระเงินขึ้นรถได้เลยค่ะ
อ๋อ ครับผมโอเคครับ ขอบคุณครับ
ค่ะห้าคนพร้อมขึ้นก็ขึ้นได้ค่ะคุณพี่
ครับ ขอบคุณครับ
ไม่เกินสิบนะคะ
ครับ
ค่ะ นั่งรอสักครู่ค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเรารอแชร์ครับ เพื่อนๆพี่ๆเขาครับ
ไม่มีไอ้ถนน มันมีถนน
รถเยอะคนเยอะครับ อืม อ่า มาถึง จุดจอดรถแล้วครับ ครับตรงนี้ก็ น่าจะเป็นจุดชมวิว จุดแรก ที่เรานั่งรถขึ้นมาครับ คนเยอะเลยครับเช้านี้ ในช่วงกลางเดือนมกราคม หกห้า ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักท่องเที่ยวก็ มารอชมพระอาทิตย์ขึ้นกันครับ นี่ก็เป็นป้ายภูลมโล จากระดับน้ำทะเล หนึ่งพัน ห้าร้อยสี่สิบสอง เมตรครับ อยู่ในเขตอุทยาน แห่งชาติภูหินร่องกล้าครับ ครับตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นแล้วครับ ฟ้าสางที่ภูลมโลครับ เช้านี้ นี่ครับ <coughs> ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นกันหรือเปล่า นะครับพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว โอเคครับเราเดินทางมาถึง แปลง ดอกพญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทยกันแล้ว ก็ รถก็ได้พาเรามาแปลง ที่อยู่ท้ายสุดก่อนครับ ก็เดี๋ยวค่อยวนไป ทีนึง นะครับ ก็เรามาช่วง ที่มันออกดอกไปแล้วช่วงปลายๆ ของการออกดอกในปีนี้ครับว่า ใบ เริ่มผลิออกแล้ว ดอกก็เริ่ม ร่วงโรยกันไปแล้วครับ คนก็ยังเยอะอยู่ครับ ถึงแม้จะเป็นช่วงปลายของ เอ่อ การ ออกดอก ของดอกพญาเสือโคร่ง
ไม่ใช่แม่
นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็ มาถ่ายรูป กับ ดอก พญาเสือโคร่งกันนี่ครับ ต้นก็ค่อนข้างจะ สูงนิดนึง นักท่องเที่ยวก็ จะโน้มกิ่งลงมาถ่ายหรือไม่ก็ ถ่ายมุมเสยขึ้นไปด้านบนครับ เอ่อบริเวณนี้ช่วงนี้ก็ จะเป็น ช่วงที่ ออกดอก เยอะกว่า ตรง ป่าด้านบนครับ ก็ตรงนี้นักท่องเที่ยวก็ มาถ่ายรูปกัน ด้านหน้าที่เรามองเห็นก็ นักท่องเที่ยวก็เดินลงไปถ่ายรูปครับ ตรงนี้ก็ เหมือนกัน โอเคครับหลังจากที่เรา มาชม ดอกพญาเสือโคร่งที่อยู่ <coughs> บริเวณด้านล่าง ของลานจอดรถตรงนี้ เราก็จะเดินขึ้นไป ด้านบนครับ นะครับนักท่องเที่ยวก็ได้มาถ่ายรูปกันเยอะครับ ครับด้านล่างตรงนี้อีก ที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยวไปถ่ายรูปกันครับ นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวถ่ายรูป เราเดินทางต่อครับ ครับบริเวณนี้ก็เป็น บริเวณที่ นักท่องเที่ยวมา ถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งครับ ในด้านหน้าที่เรามองเห็นก็จะเป็นประมาณนี้ ด้าน ตรงนี้ก็จะมีต้นหนึ่งครับ ท่องเที่ยวก็มา ถ่ายรูป ที่ ที่เรามองเห็นตรงนี้ก็ก็พอถ่ายรูปได้ ว่าเรามาถึง ช่วงปลายของ การออกดอกของดอกพญาเสือโคร่ง ด้านในตรงนั้นก็น่าจะเป็น จุดหนึ่ง ที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปถ่ายรูปได้เพราะว่าเห็น เดินเข้าไปด้านใน ที่ก็มีครับ นักท่องเที่ยวก็กำลัง ทยอยมา ถ่ายรูปกันครับ เดี๋ยวเราจะ เดินเข้าไปดูข้างในต่อว่า มี ต้นดอกพญาเสือโคร่งแล้วก็ มีมุม ให้เรา ได้ ถ่ายรูปถ่ายภาพกันหรือเปล่า นะครับ เราเดิน เข้ามาด้านใน บริเวณของ ป่าทุ่งดอกพญาเสือโคร่ง ก็